สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เรากินลาบนะคะ มันคือลาบหมูค่ะ แล้วก็อันนี้มาเสนอนะคะ อันนี้คือผัดกวางตุ้งค่ะ มากินกันได้เลยค่ะ วัดซานซัมมาแลเนาะพี่น้อง <laughs> เบิงเบิงลูกโดดเป็นดอกไม้กระจุกกระจิกน่ารักน่ารักวุ้งวิ้งเหมือนคนทำคลิปนี่แหละค่ะวัดซัน <laughs> มื้อนี้มื้อว่านเงียบเงียบนั่งกินเงียบเงียบ มื้อนี้ขอคึกคืนหน่อย เดี๋ยวคนดูหลับนะคะกวางตุ้งนะคะ อืม เข้ากันกับลาบหมูมากพี่น้อง อืมอันนี้ เขาต้องเอาลูกโดดนะพี่น้องเขียวๆง่ายๆเห็นป่ะนี่เห็นป่ะ คุณกินคุณสามารถกินพริกกินดอยเจียวได้ทั้งเม็ดนะคะ ดูนะคะว่า สีหน้านางจะเผ็ดไหมคะ บักไงทอส่วนหอยเล่พี่น้องงั้นข่อยจะเผ็ดบ่เด้อหนึ่งสองสาม ผักตามโดยด่วน อืม มันช่างอะไรช่างฟินขนาดนี้ แซ่บแบบหนัง อืม อร่อยมาก อืม อืม กวางตุ้งผัดน้ำมันหอยนะคะ มันจะร้อน แล้วก็อร่อยแบบ อย่างนี้เลย ลองผัดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง เข้าไปกิน ลูกโดด ขวางลาบหมูอีกรอบหนึ่งนะพี่น้อง โอ้ยคำที่สองนะคะ นางจะโดดไปที่ไหนอะคะ กระโดดหาคนดูคลิปเลยค่ะ ถ้าใครมาดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดเป็นเพื่อนกันนะคะ ต้องการมีเพื่อนค่ะ อ้าวกินลูกโดดอีกคำหนึ่งค่ะ